เขมรพินาศจริง รถนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า รถบรรทุกมันส่งออกคว่ำเละ เส้นถนนกัมพูชาสุดห่วยค่ะ วันนี้ต้องขอโฟกัสไปที่ประเทศข้างบ้านเราหน่อยค่ะ เพราะว่าเรื่องถนนหนทางของเขาเนี่ยขึ้นชื่อลือชาอย่างมากคุณผู้ชมในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ มองเผินๆเหมือนทางไปปรโลก ช่างน่ากลัวแล้วก็น่าหวาดเสียวจริงๆค่ะถ้าเกิดขับผ่าน และถ้าวันไหนที่ฝนตกแค่ปรอยๆเท่านั้นแหละค่ะ รถที่ผ่านไปผ่านมาจมขี้โคลนหายไปเลย แต่มันก็กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับชาวบ้านที่นั่นไปแล้วค่ะ ชาวบ้านเขาก็ทำใจยอมรับได้ แต่ว่าล่าสุดค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าน่าสงสารแท้ๆ โดยทางเพจส่องเขมรได้รายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกแปด ได้เกิดอุบัติเหตุรถขนมันสำปะหลังพลิกคว่ำคุณผู้ชมในพื้นที่โอเสม็ดอุดรมีชัย ประเทศเขมร ซึ่งถ้าดูจากในคลิปเนี่ยต้องบอกว่าดูแทบไม่ออกเลยคุณผู้ชมว่ามันคือรถขนมันเหมือนรถขนดินมากกว่า และสภาพมันสำปะหลังนะคะ ก็คือจมขี้โคลนจะเน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ទូសាច់បាត់ហើយ
បងអាកន្លែងទួលនេះដីក៏មិន
សាច់បាត់ហើយនេះមើលឡានបាក់ជើងជ្រោ
ជាងដីជាង
អូទូសាច់អាលីអាទូសាច់បាត់ហើយ
បងអាកន្លែងទួលនេះដីក៏មិន
សាច់បាត់ហើយនេះមើលឡានបាក់ជើងជ្រោ
ជាងដីជាង
អូទូសាច់អាលីអា
ซึ่งนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือความเสียหายทางเศรษฐกิจระดับรากหญ้าที่เขาต้องเจอกันมาตลอดก็จบเหไปเลยค่ะ เพราะว่าสภาพถนนที่ดูแล้วก็ไม่ต่างจากบ่อโคลนยักษ์สักเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์ยังไม่จบเท่านั้นและความซวยยังไม่จบแค่นี้ ด้านเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ยังได้รายงานในวันเดียวกัน ว่าได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำค่ะ มีรถบรรทุกสินค้าจำพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าและตู้เชื่อมจากเวียดนามพลิกคว่ำที่จังหวัดสวายเรียงอีกแล้ว ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ดูจากในคลิปก็เห็นแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าสภาพถนนมันเละขนาดไหน สินค้ามูลค่ามหาศาลเนี่ยก็พังยับเยินไปพร้อมๆกัน พร้อมกับถนนที่พังพินาศแบบนี้ และในวันเดียวกันค่ะเขมรเจอสองเด้ง ทั้งสินค้าเข้าสินค้าออก มันก็ฟ้องชัดๆแล้วค่ะว่าโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชามันแย่แค่ไหน และยังไม่พอเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมความซวยมันไม่หยุดจริงๆ เพราะว่าตกค่ำยันดึกใกล้เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกแปด กรุงพนมเปญก็เจอชุดใหญ่ส่งท้ายเหมือนกัน ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้คลังเก็บรถจักรยานยนต์บนถนน สามสองแปด ด้านเจ้าที่ตำรวจรายงานว่าไฟได้ลุกไหม้คลังสินค้าขนาดใหญ่กว่า สี่ร้อย ตารางเมตร วอดทั้งหมดเลย ทั้งรถทั้งอะไหล่นับไม่ถ้วนค่ะ กลายเป็นเถ้าถ่าน แถมยังลามไปถึงบ้านขนาดใหญ่อีกหนึ่งหลัง ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้ สรุปในวันเดียวค่ะ สามเด้งเลยคุณผู้ชม ทั้งรถคว่ำสองเหตุการณ์ติดกัน เพราะว่าถนนกันดาร ไหนจะไฟไหม้อีก ซึ่งนี่ค่ะคือความซวยที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปค่ะว่าพรุ่งนี้และมะรืนนี้จะมีข่าวซวยๆอะไรอีกไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยความยากลำบากค่ะ